สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ นะฮะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับเอี่ยมๆมาให้รับชมกันนะฮะเดี๋ยวแจ้งก่อนเลยนะครับคันนี้นะฮะเพิ่งเข้ามาแตะร้านนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะฮะสิ่งที่พี่จะดูกันต่อไปนี้ก็คือรถสภาพสดๆมาแบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอาจจะมี สกปรกบ้าง อาจจะมีรอยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะก็ขอให้ทราบไว้ตรงกันนะครับ เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเริ่มเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการกดติดตามเนาะของพี่ๆทุกท่านนะครับ โอเค เริ่มเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Altis นะฮะปี 15 นะครับ คันนี้ปี 2015 จดทะเบียนปี 2016 คันนี้นะครับเป็นหน้าเดิมอยู่นะครับ กระจังหน้า 3 เส้นนะฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ รถวิ่งมา 159,000 โลประมาณนี้นะครับ157,000 โลประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านในตัวรถนะครับว่าไมล์เท่าไหร่ เดี๋ยวมาเริ่มด้านหน้ากันก่อนนะครับ แจ้งรายละเอียดเบื้องต้นให้ทราบแล้วนะฮะ ด้านหน้านะครับสำหรับไฟหน้า เป็นไฟ multi-reflector นะครับ ดวงใสๆนะครับ ก็ไม่ได้มีรอยแตกรายงานอะไรสำหรับด้านหน้าของไฟนะครับ ก็โอเคนะครับ ในส่วนของไฟไม่ได้มีรอยแตกลายงารอยร้าวอะไรทั้งสิ้นนะครับ กระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นแบบนี้นะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางสวยๆนะครับ เลขทะเบียนนะครับ 5กง4829 นะฮะ กันชนเป็น no back นะครับ ไฟหน้าเอี่ยมๆนะครับ สวยงามนะครับ รายละเอียดของสีฝากระโปรงรถไปดูกันนิดนึง นะครับ เท่าที่ดูนะครับ ไม่ได้มีรอยถลอกอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะฮะอาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นรอยสกปรกมากกว่านะครับ น่าจะเป็นคราบเหมือนตรงนี้ นะครับ เป็นคราบเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นรอยลอกของสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ สีเดิมๆเนียนๆกิ๊บๆนะฮะกันชนก็โอเคนะครับ มีร่องรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ เราเก็บงานนะฮะเราเก็บงานไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะนะฮะรถสภาพสดๆให้ดูนะครับ ว่ารถไม่ได้มีชนหนักเข้ามานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถสภาพเดิมๆโครงสร้างรถเดิมๆนะครับ เราคัดรถเกรด A เข้ามาขายอยู่แล้วนะครับ 389,000 คันนี้นะฮะพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ สำหรับรุ่นหน้าเดิมตัวนี้นะครับ โอเคล้อแม็กนะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับแม็ก5รูโตโยต้า อัลลอยปัดเงาแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับยางดันลอบนะครับคันนี้ ยางดันลอบนะฮะ นี่รหัสยางนะครับ205/55R16 นะครับ เป็นยางปี 19 คันนี้ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ยางปี19อ่ะเลขอยู่ตรงนี้นะครับปีนะฮะมันกลับหัวนิดนึงนะฮะผมอ่านให้ฟังก็คือ25 19นะครับ2519สัปดาห์ที่25ปี19นั่นเองนะครับ เหลี่ยมสันของตัวรถคมชัดนะครับไม่มีลักยิ้มไม่มีอะไรสีรถเดิมๆนะฮะ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมแบบนี้ นะครับสวยงามกระจกทุกบานนะครับติดฟิล์มมานะฮะเดิมแท้นะครับเดิมแท้จากโรงงานกระจกโตโยต้า นะครับ ตรงนี้เคลียร์นะฮะติดฟิล์มมารอบคันนะครับเดี๋ยวพาไปวนดูด้านหลังกันก่อนนะฮะด้านหลังกันก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนจะพาไปดูในตัวรถนะ ด้านท้ายนะครับ กันชนแน่สนิทนะครับไม่ได้มีอะไรมานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับทั้งสองข้างนะฮะในส่วนของกันชนนะครับไฟท้ายนะฮะ ปกติดีนะครับไม่มีร่องรอยการแตกแรงงาสวยสะอาดนะครับตรงนี้เคลียร์นะฮะคิ้วฝากระโปรงนะครับ ตรงนี้เคลียร์เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูโครงสร้างด้านในตัวรถด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ดูที่ฝากระโปรงท้ายก่อนนะครับฝากระโปรงท้ายหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับนี่ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับซีลนะครับเล็บยังจิกเป็นรอยอยู่เลยนะครับเล็บยังจิกเข้าปกตินะครับในสำหรับซีลนะ ผมโฟกัสไม่ได้กล้อง มุมแคบไปนะครับก็เอาประมาณนี้นะครับ นะหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงแท้เดิมๆนะครับ ตรงนี้เคลียร์นะฮะตรงนี้เคลียร์ดูด้านท้ายนะครับ เครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะตรงนี้อาจจะถอดเก็บไว้นะครับเก็บไว้อยู่นะฮะมีแต่ยางอะไหล่ให้เห็นนะครับเครื่องมือแม่แรงนะฮะ ไม่รู้ไปไหนนะครับน่าจะเก็บไว้ด้านหลังนะฮะเพราะว่ารถไปผ่านการล้าง ประมาณนั้นนะครับก็ด้านท้ายนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับด้านท้ายนะครับ รอซีลทางมะพร้าวนะครับเม็ดอาร์คนะครับนี่กลมๆแบบนี้ นะครับ ให้ดูสภาพโครงสร้างของตัวรถเลยนะครับเพชรยนต์รับประกันนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีนะครับไม่มี ประมาณนี้นะครับในส่วนของด้านหลังนะฮะพื้นที่เก็บของกว้างขวางนะฮะสไตล์อัลติสอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อ นะฮะไฟเบรกดวงที่3นะครับไล่ฝ้ามีมาอยู่ครบนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในต่อนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาไปชมเลยนะฮะ ตรงนี้ผมเห็นตำหนินิดนึงเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มลอกตรงนี้ เป็นฟิล์มลอกเดี๋ยวเราจัดการให้ใหม่นะครับไม่ได้มีปัญหากระจกไม่ได้แตกอะไรนะฮะเนี่ยเป็นฟิล์มได้ยินเสียงนะครับโอเคนะฮะในส่วนของโครงสร้างของประตูนะครับประตูก็เดิมๆ นะครับหัวน็อตไม่ได้ขยับมานะครับหัวน็อตไม่ได้ขยับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะสติกเกอร์อะไรก็ติดอยู่ครบถ้วนนะครับรถเดิมๆนะฮะแผงประตูก่อนแผงประตูสีดำนะครับตัดกับสีเบจ นะครับ นะสวยๆนะฮะมือเปิดโครเมียมนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับพวงมาลัยหนังเดิม multifunction นะครับหนังเดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยของการสึกหรอของการใช้งานเลยนะครับร่องรอยน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะฮะเอี่ยมๆนะครับเอี่ยมๆเลยภายในนะครับเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับ เบาะหนังนะฮะ สวยๆนะครับเบาะหนัง ไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะหนังเลยนะครับเบาะหนังสมบูรณ์นะฮะเบาะหนังสมบูรณ์ สวยนะครับคันนี้สวยเลยนะฮะราคาถูกด้วยนะฮะรถปี 15.16 เนี่ยราคา 389,000 นี่ถือว่าถูกแล้วนะครับกับรถวิ่งมาแค่ 150,000 โลนะฮะถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในต่อ นะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึง ดูเลขไมล์กันนิดนึงนี่นะครับ 159,000 โลนะครับ ตรงกับที่ผมแจ้งนะฮะ ตรงนี้ โอเคนะฮะมาที่เครื่องเสียงก่อนนะครับเครื่องเสียงนะครับ CD FM AM นะฮะ USB AUX ตรงนี้นะครับได้หมดนะฮะสำหรับตรงนี้นะฮะระบบแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะฮะแอร์ปกติธรรมดาธรรมดานั่นเองนะครับก็ปรับ4ระดับนะครับ ตรงนี้นะฮะเกียร์นะครับเกียร์ออโต้หัวเกียร์หนังเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้ CVT นะครับตรงนี้นะฮะ ปรับเป็น manual ได้นะครับตัว M นะฮะมีเกียร์โหมด M มาให้ก็คือโหมด manual นั่นแหละฮะโหมด S อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เลย ได้นะฮะ ชุดคอนโซลสวยๆนะครับตรงนี้ตกแต่งเป็นลายเหมือนลายไม้นะครับเป็นลายสีน้ำตาล ผมก็มันก็ไม่เชิงลายไม้นะแต่เรียกเป็นลายไม้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นสีน้ำตาลเนาะก็สวยงามนะครับสำหรับ แผงคอนโซลนะครับคอนโซลสีเบจแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับไม่ได้มีร่องรอยการฉีกขาดอะไรนะฮะไม่มีทะลุนะครับสวยงามนะครับสวยงาม เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังต่อนะครับด้านหลังต่อ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะครับมันจะมาผิดสีก็ผิดปกติแล้วนะครับสวยสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีร่องรอยการฉีกขาดอะไร แบบนี้เลยนะฮะแบบนี้เลย นะครับ สวยงามนะครับคันนี้ นะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่า บอกตามตรงนะครับคันที่แล้วที่รีวิวไว้นะครับมีพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับแต่รถมันติดจองแล้วก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อีกคันหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นปี15เหมือนกันนะฮะ นะฮะราคาอยู่ที่ 385,000 สำหรับคันนู้นเนาะแต่ก็ไปแล้วนะครับคันนู้นไมล์ 160,000 ด้วยเกือบ 170,000 นะฮะราคาคันนี้แพงกว่า 4,000 เองนะครับคันนี้แพงกว่า 4,000 นะฮะแล้วก็ได้ไมล์ ได้รถปีใหม่ๆนะฮะปี 15.16 นะครับแล้วก็ไมล์น้อยกว่าด้วยในราคาที่แพงกว่า 4,000 บาทเองนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับ พี่ๆที่ชอบรถอัลติสปี 15 นะฮะเป็นโฉมหน้านี้นะครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามสำหรับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง อย่างที่แจ้งไว้นะครับ รถยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอาจจะมีฝุ่นมีอะไรให้เห็นอยู่นะครับ ก็ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆแบบนี้นะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อไม่ได้มีกลับสีมานะครับ รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะถ้ามีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาเราไม่เอาเข้ามาขายนะครับผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะฝ่ายจัดซื้อเราประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับเพชรยนต์เราเปิดบริการมา 23 ปีนะครับ ผมแจ้งกันไว้ตรงนี้นะฮะเรื่องแบรนด์เรื่องขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับนี่โครงสร้างรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีคดมีงอมานะครับนี่ให้เห็นกันเลยนะครับให้เห็นกันเลย ตรงนี้เนาะเคลียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะครับคานหน้า คานซ้ายคานขวานะครับ ปกติ นะฮะตรงๆปกติเลย แบบนี้นะครับเม็ดอาร์ครอยซีลอยู่ครบ มาในส่วนของฝากระโปรงนะฮะฝากระโปรงเท่าที่ผมเห็นนะฮะมันมีรอยอยู่นิดนึง นะครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นรอยไข รอยถอดหรือเปล่านะครับเป็นรอยเหลี่ยมตรงนี้นะฮะถ้ามีการถอดฝากระโปรงมานะฮะก็คาดว่า น่าจะทำสีฝากระโปรงมานะฮะอาจจะมีเก็บงานสีพวกสะเก็ดหินนะครับพวกนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีการชนเข้าที่ข้างหน้านะครับ คานหน้ามันต้องโดนนะครับเนี่ย แต่คานหน้าเนี่ยมันเดิมนะครับมันเดิมนะดูตรงนี้ดิ ไม่ได้มีคดมีงออะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนนะครับนี่ นะฮะเดิมๆนะครับไม่ได้มีคดมีงออะไร นะครับ แบบนี้เลยนะฮะก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะฮะมันไม่ใช่เป็นรอยสนิมเฉยๆมันเป็นรอยถอดถ้ามันเป็นรอยถอดก็คือมีการเก็บสีงานฝากระโปรงมานะครับก็แจ้งกันไว้ตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แต่ฝากระโปรงนี้เดิมนะครับเดิมเดิมนะฮะติ๊กเกอร์มอกติ๊กเกอร์โรงงานติดอยู่ครบนะครับไม่ได้มีลอกไม่ได้มีถลอกอะไร นะครับตรงนี้นะฮะซีลนะครับเล็บจิกเข้านะครับเล็บจิกเข้านี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของฝากระโปรงเนาะ มีนิดนึงนะฮะนิดเดียวจริงๆนะครับที่เป็นรอย ไม่รู้ว่ารอยสนิมหรือรอยถอดนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ไม่กล้าฟันธงนะครับ แต่สีก็เดิมๆนะฮะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงแล้วให้ดูสีอีกรอบนึงนะฮะสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ก็เคลียร์ตรงนี้นะครับ ห้องเครื่องแห้งสนิท ไม่ได้มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันของเหลวอะไรนะฮะเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับคันนี้ 1.6 ตัว G นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ชมสีอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อความมั่นใจ นะครับ ปิดฝากระโปรงเรียบร้อยลองมาดูนะครับ ฝากระโปรงนะฮะผมไม่แน่ใจนะรอยน็อตนั่นรอยไขหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดมีก็คือป้ายสีพวกนี้นะฮะอาจจะมีเนี่ยรอยที่สีกระเทาะหรืออะไรอย่างนี้อาจจะมีเก็บงานสีฝากระโปรงมานิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีชนแน่นอนนะครับคันนี้นะฮะอย่างที่ผมให้ดูนะฮะถ้ามีชนหนักนะครับคานนงคานหน้ากันชนหน้านะไปแล้วนะครับ แต่ยังอยู่สวยสมบูรณ์ปกตินะครับ ก็ฝากพี่ๆไว้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นะฮะคันนี้ Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G ปี 2015 นะครับ จดทะเบียนปี 2016 นะฮะไมล์อยู่ที่ 159,000 โล ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานคันนี้นะฮะ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ราคาประหยัดด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะฮะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ